คือไหม มาตั้งแต่วันแรกกันเนี่ยอันนี้มาตั้งตรงนี้ตรงนู้นมันเต็มเลยอันนี้จุดใหม่ใช่ไหม
นี่ จ้า
อ่ะเดี๋ยว ขายดีไหมตั้งแต่วันแรก
ก็ได้เรื่อย
ได้เรื่อยเนาะครับขอบคุณครับก๋วยเตี๋ยวก๋วยเตี๋ยวก๋วยเตี๋ยว อันนี้ ก๋วยเตี๋ยว เป็นไงขายดีไหม คือไหม
พอได้วันนี้ค่ะแต่ที่ผ่านๆมาเงียบค่ะเพราะว่าเขาเข้าไปข้างใน
อ๋อไปทำบุญข้างไอ้ตรงนี้มันที่จอดรถเนาะ
จ้า
อ๋อวันนี้เชิงคือเนาะ
จ้าวันนี้พอได้ก็เลยมาแม่ค้าข้างในเขายังใหญ่ออกมาข้างนอก
จ้าโอเคเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม ร่ำรวยร่ำรวย